สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่อาจจะดูเอ่อใกล้ตัวนิดนึง แต่ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องอุปกรณ์เสริมในรถยนต์ชิ้นหนึ่งครับ คือถาดไม้อเนกประสงค์สำหรับวางบนพวงมาลัยรถยนต์
อ๋อค่ะ น่าสนใจค่ะ ไม่ค่อยเห็นคนพูดถึงกันเท่าไหร่
ใช่ครับ แล้วข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้โดยตรงเลย เป็นถาดไม้จากแบรนด์ FORESTVIBE นะครับ ที่น่าสนใจคือเอ่อมีการส่งออกไปขายที่อเมริกาด้วยนะครับ
โห ส่งออกไปอเมริกาเลยเหรอคะ แสดงว่าต้องมีอะไรน่าสนใจแน่
นั่นสิครับ ก็น่าจะมีแง่มุมให้เราได้คุยกันต่อ เป้าหมายวันนี้ก็คือ เราอยากทำความเข้าใจว่า ไอ้เจ้าอุปกรณ์ที่ดูเรียบง่ายชิ้นนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง มันตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันเรายังไง โดยเฉพาะเออสำหรับคนที่อาจจะต้องใช้เวลาอยู่ในรถนานๆ บ่อยๆ ไม่ว่าจะทำงานหรือเดินทางก็ตาม ลองมาดูกันครับว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มสำรวจรายละเอียดกันเลยดีกว่า เริ่มจากตัวผลิตภัณฑ์ก่อนเลยนะครับ ตามข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันคือถาดที่ทำจากไม้ การออกแบบก็รู้ดูเรียบง่ายนะครับ แต่ก็มีสไตล์ในตัว
ค่ะ ดูจากภาพก็สวยดีนะคะ ให้ความรู้สึกธรรมชาติ
ใช่ครับ วิธีใช้ก็ตรงไปตรงมาคือเกี่ยวเข้ากับพวงมาลัยรถยนต์ได้เลย ไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่ม
อ๋อ แค่เกี่ยวเฉยๆเหรอคะ
ครับ มาจากแบรนด์ FORESTVIBE ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นแนวธรรมชาติ
อืม การเลือกใช้วัสดุเป็นไม้นี่ก็น่าสนใจนะคะ ในยุคที่แบบอุปกรณ์ในรถส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติก หรือไม่ก็ไฮเทคไปเลย การที่เขาเลือกใช้ไม้เนี่ย อาจจะเอ่อสื่อถึงกลุ่มลูกค้าเฉพาะ หรืออาจจะอยากสร้างความแตกต่างหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ครับ
มันให้ความรู้สึกที่อบอุ่นกว่า เป็นธรรมชาติกว่าพลาสติกแข็งๆนะคะ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์คนที่ชอบ feeling แบบนี้ แม้จะอยู่ในรถแป๊บเดียวก็ตาม
ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลย เรื่องวัสดุไม้นี่อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียว ทีนี้มาดูฟังก์ชันหลักที่เขาเอ่อนำเสนอกันบ้าง จุดแรกที่เขาเน้นเลยนะครับ คือการเปลี่ยนรถให้กลายเป็นเหมือนกับออฟฟิศเคลื่อนที่เล็ก
อ๋อ mobile office เหรอคะ
ๆ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือแค่เราจอดรถให้เรียบร้อย ดับเครื่องก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็เอาฐานนี้มาเกี่ยวเข้ากับพวงมาลัย
ค่ะ
ข้อมูลบอกว่ามันวางของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่ iPad iPhone หรือพวกโน้ตบุ๊กเล็กๆ MacBook บางรุ่น แท็บเล็ตทั่วไปก็วางได้
วางโน้ตบุ๊กได้นี่ก็ถือว่ารับน้ำหนักได้ดีเลยนะคะ
ใช่ครับ หรือจะวางหนังสือ สมุดจด เอกสารก็ได้เหมือนกัน
อืม ความสามารถในการรองรับอุปกรณ์ทำงานดิจิทัลหลากหลายขนาดเนี้ย มันสะท้อนชัดเจนเลยนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน การใช้ชีวิตตอนเนี้ยที่แบบเส้นแบ่งเวลาทำงาน เวลาส่วนตัว หรือที่ทำงานกับที่อื่น ๆ มันเริ่มจางลง
ครับ จริงด้วยครับ
คนต้องการความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็พยายามใช้เอ่ เศษเวลาหรือพื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ที่สุด การที่อุปกรณ์ง่ายๆ ชิ้นเดียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนพื้นที่จำกัดอย่างในรถ ให้เป็นโต๊ะทำงานเฉพาะกิจได้ มันก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเลยค่ะ
การใช้คำว่าเศษเวลาหรือพื้นที่ว่างนี่เห็นภาพชัดเลยครับ มันเหมือนกับว่าแทนที่เราจะนั่งรอเฉยๆในรถใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเคลียร์อีเมล ตอบแชท หรือร่างงานเล็กๆ น้อยๆได้เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งน่าจะเหมาะมากกับคนที่เดินทางบ่อย หรือตารางงานแน่นๆ เอ่อในข้อมูลได้บอกไหมครับว่า มันเหมาะกับงานประเภทไหนเป็นพิเศษ หรือว่าเน้นแค่ความสะดวกโดยรวม
เท่าที่ดูรายละเอียดนะคะ เขาจะเน้นเรื่องความสะดวกในการใช้งานทั่วไปมากกว่าค่ะ คือเน้นว่ามันสร้างพื้นที่ทำงานขึ้นมาได้จริง รองรับอุปกรณ์ได้เยอะ ทำให้เราทำงานจัดการธุระหรือจะดูคลิปอ่านอีบุ๊กตอนจอดรถรอก็สะดวกขึ้น
อ๋อ ครับ
แต่ก็คงไม่ได้ออกแบบมาสำหรับงานที่ต้องใช้สมาธิสูงๆ หรือทำนานๆขนาดนั้น เพราะยังไงสภาพแวดล้อมในรถมันก็มีข้อจำกัดอยู่ทั้งเรื่องท่าทางพื้นที่อะไรแบบนี้
เข้าใจครับ คือเป็น solution สำหรับงานเบาๆ หรืองานที่ใช้เวลาไม่นาน แต่ก็ช่วยให้ใช้เวลาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเวลาจำเป็น
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้นอกจากเรื่องงานแล้ว อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทาง FORESTVIBE เขาชูขึ้นมาเหมือนกัน แล้วผมว่าน่าจะโดนใจหลายคนเลย คือใช้เป็นถาดวางอาหารในรถ
โอ้ อันนี้น่าจะถูกใจสายกินในรถเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้ถือว่าแก้ปัญหาคลาสสิกเลยนะ เวลาเราซื้อของกินเข้ามาในรถ ถ้าต้องจอดกินเนี่ย ที่วางมันลำบากมาก
จริงค่ะ วางตักก็กลัวหก วางคอนโซลก็อาจจะเอียงๆ
ใช่ครับหรือบางทีก็ไกลตัวไปนิดนึง พอมีถาดวางตรงหน้าพวงมาลัยแบบนี้ มันก็ช่วยให้วางอาหารของว่างแก้วน้ำได้มั่นคงขึ้นเยอะเลย
ประเด็นเรื่องความสะดวกสบายในการกินในรถเนี่ย ถ้ามองในภาพรวมนะคะ มันก็สะท้อนไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ หรือบางทีก็จำเป็นจริง ๆ ที่ต้องกินระหว่างทางหรือตอนรอ
ครับ
การที่ผลิตภัณฑ์นี้เข้ามาช่วยลดความยุ่งยาก ลดความกังวลเรื่องเลอะเทอะได้เนี่ย ก็ถือเป็นการตอบโจทย์เรื่องความสะดวกแล้วก็สุขอนามัยด้วย แม้จะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ใช่การนั่งกินที่บ้านหรือที่ร้าน
ใช่เลยครับ นึกภาพตามดู เวลาเราเดินทางไกลๆ แล้วจอดพักรถ อยากกินอะไรง่ายๆ ที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อ หรือแบบไปปิกนิกแล้วฝนตกต้องมากินในรถ
ใช่ใช่หรือแค่จอดรอรับลูกหน้าโรงเรียนแป๊บหนึ่งอยากกินขนมรองท้อง
อ่า ใช่เลย การมีถาดแบบนี้ช่วยได้จริงๆ เออ แล้วเรื่องการทำความสะอาดล่ะครับ พอเป็นไม้นี่ในข้อมูลมีบอกไหมว่าดูแลยากไหม ทนคราบอาหารหรือเปล่า
ข้อมูลที่ให้มาไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องคุณสมบัติรวมๆว่าทำจากไม้ธรรมชาติ ซึ่งปกติไม้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องความชื้น หรือคราบฝังแน่นนิดนึงมากกว่าพลาสติก
ครับ
แต่ก็ได้เรื่อง feeling กับหน้าตาที่เป็นธรรมชาติกว่า ก็อาจจะต้องเอ่อสันนิษฐานว่าเขาน่าจะมีการเคลือบผิวมาบ้างล่ะค่ะ เพื่อให้ทำความสะอาดง่ายขึ้น ป้องกันคราบได้ระดับหนึ่ง
อืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่คนใช้ก็คงต้องดูแลตามความเหมาะสมของไม้อยู่ดีอะค่ะ
ครับ ก็ต้องดูแลกันหน่อยเพื่อให้มันสวยงามนานๆ เนาะ ทีนี้นอกจาก สอง ฟังก์ชันหลักที่เราคุยกันไป มาดูที่คุณสมบัติเชิงปฏิบัติอื่น ๆ ที่น่าสนใจบ้างครับ ประเด็นแรกเลย เรื่องการพกพาการจัดเก็บ
อันนี้สำคัญเลยค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลบอกว่าถาดนี้มันน้ำหนักเบา ซึ่งดีมากสำหรับของที่เราต้องหยิบเข้าออกบ่อยๆ แล้วพอใช้เสร็จก็ถอดออกจากพวงมาลัยง่าย ๆ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ค่ะ
แล้วจุดเด่นอีกอย่างคือการจัดเก็บที่สะดวก เขาแนะนำว่าเก็บไว้ที่ช่องหลังเบาะคนนั่งหน้าได้เลย
อ๋อ ตรงช่องใส่เอกสารเหรอคะ
ใช่ครับ ตรงนั้นเลยทำให้ไม่เกะกะพื้นที่ในรถ อันนี้ผมว่าเขาคิดมาดีนะฮะ คือคิดถึงตอนใช้และก็ตอนเก็บด้วย
การออกแบบที่คิดถึงเรื่องจัดเก็บง่ายไม่กินที่นี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะสำหรับของในรถ เพราะพื้นที่ในรถมันจำกัดอยู่แล้ว ถ้าของมันใช้สะดวกแต่เก็บยาก หรือเกะกะเนี่ย คนก็อาจจะไม่อยากหยิบมาใช้บ่อยๆ จริงไหมคะ
จริงครับ
การที่มันเบาแล้วก็ขนาดพอดี สอดเก็บหลังเบาะได้นี่ถือเป็นข้อดีมากๆเลยค่ะ
อีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญเหมือนกัน แล้วก็น่าจะท้าทายตอนออกแบบด้วย คือเรื่องความเข้ากันได้กับรถรุ่นต่างๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าคิด
ในข้อมูลระบุไว้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับว่าใช้ได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ยกตัวอย่างมาเพียบเลย Mercedes-Benz Toyota Vigo Isuzu Honda อะไรแบบนี้
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
แสดงว่าการออกแบบตัวเกี่ยว หรือตรงที่มันสัมผัสกับพวงมาลัยต้องยืดหยุ่นพอสมควรเลยอะ
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจ มันโยงไปถึงเรื่องเออการออกแบบที่เป็นสากล หรือ universal design นะคะสำหรับอุปกรณ์เสริมในรถ พวงมาลัยรถยนต์เนี่ย ถึงจะดูเหมือนเหมือนกันกลมๆ แต่จริง ๆ มันต่างกันเยอะนะคะ ทั้งขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ความหนาของวง รูปทรงก้าน หรือวัสดุที่หุ้ม
อ๋อ จริงด้วยครับ ไม่เคยสังเกตละเอียดขนาดนั้น
การที่ถาดไม้นี้ใช้ได้กับรถหลายรุ่น แสดงว่าคนออกแบบน่าจะต้องหาจุดร่วม หรือออกแบบกลไกการเกี่ยวที่มันปรับตัวได้หรือยึดเกาะกับความโค้ง ความหนาที่ต่างกันได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นความท้าทายที่น่าสนใจทางการออกแบบเลยค่ะ
และความท้าทายตรงนี้ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ คิดว่ามันส่งผลต่อการออกแบบยังไงบ้างครับ มันอาจจะต้องมีการ เอ่อ ประนีประนอมอะไรบางอย่างไหมครับ เพื่อให้มันใช้ได้กว้าง
เป็นไปได้สูงค่ะ การออกแบบเพื่อให้ใช้ได้กับส่วนใหญ่หรือ one size fits most มักจะต้องมีการประนีประนอมบางอย่างเสมอ อาจจะหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้ฟิตพอดีเป๊ะ หรือแน่นที่สุดกับพวงมาลัยทุกรุ่นนะคะ
ๆ ครับ
แต่มันใช้การได้ดีกับรุ่นส่วนใหญ่ในตลาด หรืออาจจะต้องออกแบบส่วนที่เกี่ยวให้มันยืดหยุ่นได้นิดหน่อย หรือปรับระดับได้นิดๆ ซึ่งอาจจะกระทบความเรียบง่ายหรือความสวยงามบ้างเล็กน้อย
อ๋อ เข้าใจครับ
แต่ก็แลกมากับการเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น แล้วก็ไม่ต้องผลิตหลายเวอร์ชั่นสำหรับรถแต่ละกลุ่ม ช่วยลดความซับซ้อนในการผลิตการจัดการสต็อกสินค้าด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการหาจุดสมดุลระหว่างความพอดีเป๊ะกับความสะดวกที่ครอบคลุม ทีนี้ลองมองภาพรวมทั้งหมดนะครับ ทั้งเรื่องการเป็นโต๊ะทำงานเคลื่อนที่ ถาดวางอาหาร ความสะดวกในการพกพาจัดเก็บ แล้วก็การรองรับรถหลายรุ่น ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบันครับ
ถ้าให้สรุปนะคะ ดิฉันมองว่าถาดไม้ FORESTVIBE เนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีของการนำเสนอ เหมือนเป็น solution แบบเรียบง่าย เพื่อตอบสนองความต้องการที่ซับซ้อนขึ้นของการใช้ชีวิตยุคนี้
อืม solution เรียบง่าย
ใช่ค่ะ มันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรล้ำสมัยเลยนะ แต่เป็นการใช้ดีไซน์ที่ฉลาด แล้วก็ความเข้าใจในพฤติกรรมคนใช้ เพื่อเพิ่มประโยชน์ใช้สอยหรือ utility ให้กับพื้นที่ที่เราอาจจะมองข้ามไปอย่างในรถยนต์ตอนจอดนะคะ
ครับ
มันสะท้อนว่าคนเรามองหาวิธีที่จะทำให้ทุกช่วงเวลา ทุกพื้นที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับกิจกรรมต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว
การเพิ่มประโยชน์ใช้สอยให้กับพื้นที่ในรถ ผมว่านี่เป็น keyword ที่สำคัญเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบายนะ แต่มันเหมือนกับการปลดล็อกศักยภาพของพื้นที่ส่วนตัวที่เรามีอยู่แล้ว ให้ทำอะไรได้มากกว่าเดิม เหมือนอัปเกรดรถเราด้วยของง่ายๆ ชิ้นเดียว
ใช่เลยค่ะ มุมมองนั้นน่าสนใจมาก
แล้วการที่มันส่งออกไปขายที่อเมริกาได้ด้วยล่ะครับ ตรงนี้พอจะบอกอะไรเราเพิ่มได้ไหมครับ
การส่งออกไปตลาดใหญ่อย่างอเมริกาได้ ก็น่าจะบอกได้หลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือความต้องการอุปกรณ์ประเภทนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในไทยหรือเอเชีย แต่น่าจะเป็นความต้องการที่ค่อนข้างสากล สะท้อนไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันในหลายประเทศที่ใช้รถเยอะๆ
ครับ
อย่างที่สองอาจจะชี้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มีความได้เปรียบทางการแข่งขันในตลาดนั้น อาจจะด้วยดีไซน์ คุณภาพ ราคา หรืออาจจะตอบโจทย์เฉพาะกลุ่มที่เจ้าอื่นยังทำได้ไม่ดีพอ เช่น กลุ่มคนที่ชอบวัสดุธรรมชาติ หรือดีไซน์เรียบๆแบบนี้
อืม เป็นไปได้
และอย่างที่ สาม มันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผู้ประกอบการไทยอย่าง FORESTVIBE นะคะ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ไปแข่งในระดับนานาชาติได้ แม้เป็นสินค้าที่ไม่ใช่เทคโนโลยีจ๋าก็ตาม
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ทำให้เห็นภาพกว้างขึ้นเยอะเลย สรุปแล้วเจ้าถาดไม้วางบนพวงมาลัยนี่ ก็เป็นมากกว่าแค่แผ่นไม้ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราปรับเปลี่ยนการใช้รถยนต์ ให้เข้ากับวิถีชีวิตที่ต้องการความยืดหยุ่น ความสะดวกสบายมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการตอกย้ำแนวคิดที่ว่ารถยนต์ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ พาเราจากจุด A ไป B เท่านั้น แต่มันกำลังกลายเป็นเหมือน พื้นที่ส่วนตัวอเนกประสงค์
Multipurpose Personal Space
ใช่ค่ะ ที่เราคาดหวังให้มันทำหน้าที่ได้หลากหลายขึ้น เป็นทั้งที่ทำงาน ที่พักผ่อน ที่กินข้าว หรือให้ความบันเทิงส่วนตัว ซึ่งแนวโน้มนี้ก็น่าจะผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ แล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมต่อไปอีกเรื่อยๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ งั้นก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ เรามาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้จากการสำรวจถาดไม้ FORESTVIBE นี้กันอีกทีนะครับ จุดหลักๆที่เราเห็นก็คือ หนึ่ง. ความสามารถในการเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะวางของเล็กๆ ได้เร็ว รองรับอุปกรณ์ได้เยอะ
ค่ะ อันนี้ชัดเจน
สอง. การเป็นถาดวางอาหาร ช่วยเพิ่มความสะดวก ลดความยุ่งยาก ลดกังวลเรื่องเลอะเทอะตอนกินในรถ
ใช่ค่ะ แก้ปัญหาได้ดี
สาม. คุณสมบัติเชิงปฏิบัติที่ดี น้ำหนักเบา ถอดเก็บง่าย ไม่เปลืองที่
อืม พกพาสะดวก
สี่. การออกแบบที่พยายามให้เข้ากับรถได้หลายรุ่น แม้อาจจะต้องมีประนีประนอมบ้าง
ค่ะ Universal Design
ห้า. การใช้วัสดุไม้ที่อาจจะสื่อถึงกลุ่มเป้าหมาย หรือสร้างความต่างในตลาด
ค่ะ เรื่องวัสดุ
และ หก. การส่งออกไปต่างประเทศที่ชี้ให้เห็นถึงความต้องการสากล และศักยภาพของผลิตภัณฑ์
ค่ะ ภาพรวมน่าสนใจทีเดียว
ครับผม
ค่ะ แล้วเอ่อในตอนท้ายนี้ดิฉันอยากจะชวนให้ลองคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงนะคะ คือนอกจากถาดไม้วางบนพวงมาลัยชิ้นนี้แล้วเนี่ย ลองสังเกตดูว่ามีนวัตกรรมหรืออุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆอะไรอีกบ้าง ที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราใช้พื้นที่ในรถยนต์กันอยู่
อ๋อครับ น่าสนใจครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จไร้สายที่วางแก้วที่ดีขึ้น ระบบเชื่อมต่อมือถือที่ฉลาดขึ้น หรือแม้แต่การออกแบบภายในที่มันยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้มากขึ้น
ครับ มีเยอะเลยสมัยเนี้ย
อันใกล้เนี่ย เราจะได้เห็นการปรับเปลี่ยนรถยนต์เพื่อรองรับการใช้งานในรูปแบบไหนอีกบ้าง ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ชีวิตที่ไม่เคยหยุดนิ่งของเราได้ดียิ่งขึ้นไปอีกคะ